สงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องงดน้ำแล้ว hmm. ก็งดอาหารก่อนไปตรวจเลือดค่ะเพราะว่าอาหารมีส่วนผสมของน้ำตาลและก็ไขมันนะเมื่อเวลาที่เราไม่งด อาหารหรือว่างดเครื่องดื่มเนี่ยก่อนมาเจาะเลือดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราตรวจปุ๊บค่ะค่าเบหวาแล้วก็ค่าไขมันมันสูงผิดปกติค่ะเพราะว่าน้ําตาลหรือไขมันในอาหารที่เราเพิ่งกินไปนั้นนะคะมันทําให้ค่าการตรวจเลือดเนี่ยมันสูงขึ้นนะคะเมื่อเราเอามาวิเคราะห์ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทาให้เกิดการผิดพลาดได้ค่ะ อย่างผู้ที่มารับการตรวจสุขภาพอะคะ่ะบางทีไม่ได้มีปัญหาเรื่องไขมันหรือว่ามีปัญหาเรื่องเบาหวานแต่อย่างใดนะแต่ว่าไม่ได้งดน้ําหรืองดอาหารมาก็จะทําให้ค่าตรวจเลือดผิดพลาดค่ะดังนั้นเองค่ะเราควรที่จะงดน้ําแล้วก็งดอาหารก่อนที่จะมาตรวจเลือดนะ,ะเพื่อทําให้ค่าการตรวจเลือดถูกต้องและแม่นยําขึ้นค่ะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่ากินมั่วชัวไว้ก่อน ก่อนจะกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ